สวัสดีค่ะ Asset Story วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่บ้านพูลวิลล่า 2 ชั้นนะคะ หางดงเชียงใหม่ค่ะ บนพื้นที่ 216 ตารางวานะคะ ได้พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 864 ตารางเมตรเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ พื้นที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ มีสนามหญ้าที่กว้างขวางนะคะ แล้วก็สวนใหญ่สุดๆนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบพื้นที่รอบๆบ้านที่กว้างนะคะ ทุกคน และตอนนี้ที่เราอยู่นะคะ คือหมู่บ้านวังตาลค่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านวังตาลใช่ไหมคะ แน่นอนว่า สิ่งแวดล้อมที่นี่ดีมากๆเลยค่ะ ทั้งเรื่องความสงบนะคะ แล้วก็เรื่องบ้านช่องที่แบบอยู่กันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เดินทางเข้าออกในเมืองได้สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าทางเข้าออกหมู่บ้านวังตาลนะคะ สามารถที่จะทะลุไปที่ถนนเส้นหลักหลายๆเส้นในเชียงใหม่ได้นะคะ เดินทางนะคะ 10 นาทีนะคะ จากสนามบินเชียงใหม่ค่ะ 10 นาทีจากตลาดสดแม่เหียนะคะ แล้วก็ประมาณ 5 นาทีนะคะ จากแมคโครหางดงหรือบิ๊กซีหางดงนั่นเอง สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มมาดูที่ด้านหน้าบ้านเราก่อนเลยนะคะ ประตูบ้านที่นี่นะคะ จะเป็นระบบอัตโนมัติค่ะ แล้วก็จะมีประตูเล็กตรงนี้ด้วยนะ โรงจอดรถที่นี่นะคะ จอดได้ทั้งหมด 4 คันค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดจะจอดกันจุกๆจริงๆ ก็ได้ประมาณ 6 คันได้เลยนะคะ ตรงนี้ที่เจประเมินค่าอยู่นะคะ <laughs> ประเมินด้วยสายตานั่นเองนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราจะมีทางเข้า2ทาง หากสมมติเราอยากจะทะลุเข้าไปตรงห้องครัวค่ะ ก็สามารถไปทางด้านหลังตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปนะ ตรงนี้เป็นห้องเก็บของแล้วนะ ตรงนี้เป็นห้องเก็บของ ซึ่งตอนนี้ล็อกอยู่ <laughs> ค่ะ แล้วมีตรงนี้ก็เก็บของได้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ ซ่อนแทงน้ำกับปั๊มน้ำไว้อยู่นะคะ ระเบียบเรียบร้อยดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าดูจากด้านหลังก่อนนะทุกคน ปึ๊บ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  ตรงนี้ก็จะเป็นด้านข้างบ้านเรานะ จัดสวนไว้สวยมาก ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะลิงก์มาตรงที่ครัวไทยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเจเจพาเข้าอีกทางหนึ่งนะคะ สวยมาก ตอนนี้ก็คือเสียง จักจั่นจิ้งหรีดคือ ดังสุดๆนะคะ ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ แล้วเป็นอย่างเงี้ยทั้งหมู่บ้านเลยนะทุกคน หมู่บ้านนี้เข้ามาก็คือ สบายตามากๆ บ้านสวยเยอะ ค่ะ อันนี้จะเป็นทางเข้าหลักนะทุกคน ตรงนี้เราก็จะเห็นสระว่ายน้ำแล้วนะ ขนาดกำลังดีเลยค่ะว่ายเหนื่อยอะตรงเนี้ย <laughs> ว่ายเหนื่อย พักผ่อนหย่อนใจได้แล้วก็ถ้าว่ายจริงจังก็เหนื่อยเอาเรื่องค่ะ มา จากตรงนี้นะคะตรงสระว่ายน้ำเลยนะเราจะมีตรงนี้ นี่พื้นที่เล็กๆสมมติถ้าเราว่ายน้ำอย่างเงี้ยแล้วตัวเปียกอะค่ะก็เข้ามาจากทางนี้นะคะเราจะได้ เช็ดอาบน้ำตรงนี้นะคะ จะได้ไม่ไปเลอะเทอะภายในบ้านนะ ตรงนี้เลยค่ะนี่อันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะ สวยมาก แสงดีมากๆเลยเขาเลือกใช้อิฐแบบอิฐแก้วอะ อิฐบล็อกแก้ว ทำให้มีแสงและเงาที่ดี อันนี้นะคะอันนี้เป็นห้องน้ำนะ ใช่ หรือว่าเวลาเราแบบจัดปาร์ตี้แล้วแบบมีแขกข้างนอกเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะเราก็สะดวกสบายมากเลยก็เนี่ยเล่นน้ำกันก็คือมาอาบน้ำตรงนี้เข้าน้ำตรงนี้ได้เลย ดีมาก แต่ตรงนี้ก็เหมือนเดิมก็คือครัวไทยคือบ้านหลังเนี้ยค่ะคือแต่งเฟอร์ครบแล้วนะพร้อมย้ายเข้าอยู่เลยซิงค์ตรงนี้ก็คือมีให้มาเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็ เฟอร์นิเจอร์ก็คือ built-in มาอย่างดีมากเลยค่ะ เป็นบ้านที่เก็บของได้เยอะมาก <laughs> เยอะมากจริงๆอันนี้ hood ดูดควันนะคะของฮาเฟเล่ดีมากเลยค่ะ ปึ๊บอุ้ย อันนี้คือลิ้นชัก เป็นลิ้นชักใหญ่มากมีปลั๊กไฟตามจุดต่างๆนะคะอย่างตรงนี้ค่ะอันนี้เขาทำเป็นโซนซักล้างไว้ละอันนี้ถ้าเกิดเอาเครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องอบผ้ามาไว้ตรงนี้ก็คือเรียบร้อยหมดแล้วมีปลั๊กไฟตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยมาก ไปเดี๋ยวเราจะพาเข้าบ้านกันต่อนะมา ตอนนี้เราก็พาเข้าบ้านกันจริงๆแล้วนะพอเราเข้าบ้านมาพบนะคะเราก็จะพบกับห้องครัวอีกห้องนึงนะคะที่นี่เขาจะจัดครัวไว้2ที่นะทุกคน อันนี้ก็แบบเหมือนเป็นครัวฝรั่งอะครัวสวยงามภายในบ้านอะไรเงี้ยเก๋ๆนะคะแล้วก็ตรงนี้มีชั้นไว้เยอะมากก็คือถ้าเกิดใครซื้อราคาเนี้ยก็คือได้หมดเลยนะคะคุ้มสุดๆเลย คุ้มจริงๆนะเนี่ย ซิงค์เอยเตาอบนะคะแล้วก็ไมโครเวฟได้แบบนี้หมดเลยนะคะแล้วก็ได้ตู้เย็นด้วย คุ้มค่ามาก แล้วติดกันตรงนี้เลยค่ะก็เป็นโซน living area เลยนะทุกคน อันนี้มีโต๊ะตัวใหญ่นะคะนั่งได้หมด6ที่นั่งนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นโซฟาตัวใหญ่นะคะอันนี้ใส่ทีวีก็คือเรียบร้อยหมดแล้วนะแล้วตอนนี้นะคะก็คือเปิดกระจกไว้ทั้งสองข้างนะคะอากาศเย็นสบายมากไม่ต้องเปิดแอร์ก็อยู่ได้เลยที่นี่เขาจะใช้แอร์แบบเป็นฝั่งฝ้าเรียบร้อยงานเรียบร้อยดีมากค่ะ แอบพามาดูสวน นี่เราพามาดูหลังบ้านนิดนึงนะคะลานตรงนี้คือกว้างมากก็คือซักผ้ามาตากผ้าตรงนี้ได้เลยอยู่หลังบ้านไม่มีใครเห็นนะทุกคน ตรงนี้ก็มีสวิตช์ปลวกใดๆนะคะ เรียบร้อยหมดแล้วนะแล้วก็มีประตูตรงนี้นะคะประตูตรงนี้จะเป็นสวิตช์สระว่ายน้ำด้านในนะคะอยู่ด้านในค่ะตรงนี้กว้างมากอะทุกคน กว้างมากๆเลยค่ะ ปาร์ตี้ โอ้ ชิลๆได้เลยแล้วก็โชคดีที่ด้านหลังนะคะด้านหลังบ้านก็คือเป็นต้นไม้ใหญ่ต้นจามจุรีนะคะรอบเป็นรอบๆเลยค่ะรอบๆเป็นต้นจามจุรีใหญ่ๆ ร่มรื่นสุดๆ เดี๋ยวเรากลับเข้าไปกันต่อนะ สวยมาก เนี่ยลูกเล็กนะคะใครมีใส่อะไรนะ จะเป็นทำเหมือนสนามเด็กเล่นของเด็กอ่ะโหเหมาะมากเลย สวยมากเป็นอะไรที่ร่มรื่นสุดๆค่ะ บ้านร่มรื่นสุดๆเลยค่ะข้างบ้านก็คือกว้างมากแล้วจริงๆเราชอบที่เขาเลือกกระเบื้องแบบนี้ด้วยนะมันทำให้บ้านดูแบบดู clean แล้วก็ modern luxury จริงๆอะสวนที่การที่มีการตกแต่งก็คือแบบใช่เลยค่ะ ไป เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันต่อนะคะที่นี่จะมีห้องนอนอยู่ที่ชั้นหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะ1ห้องถ้วน ไปจะอยู่ทางนี้นะคะ อันนี้เป็นห้องนอนชั้นหนึ่งนะซึ่งห้องนอนอันนี้ก็คือมีห้องน้ำภายในตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน อันนี้ก็เป็นเตียงนอนนะคะขนาดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ตรงนี้มีตู้เสื้อผ้านะคะ โอ้ detail ดีมากเลยอะ luxury สมจริง กระเบื้องก็คือสวยเดี๋ยวจะถ่ายกระเบื้องให้ติดทุกห้อง <laughs> ทุกคนจะได้ดูด้วยกันนะคะตรงนี้มีช่องแสงธรรมชาติขนาดใหญ่นะคะอยู่ตรงนี้เลย ฝักบัวตรงนี้ก็คือครบจบมี น้ำอุ่นเรียบร้อยแล้วโอ้ ดีมาก โถสุขภัณฑ์ของคอตโต้นะคะแล้วก็ซิงค์นี่ก็เป็นของคอตโต้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชั้น2กันเลยนะคะ ก่อนจะไปชั้น2ก็เป็นเหมือนกันทุกหลังนะคะสำหรับบ้านโมเดิร์นตอนหลังก็คือ ตรงบันไดค่ะจะมีห้องเก็บของขนาดใหญ่อยู่นะแล้วโดยปกติ service ไฟก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะซึ่ง ล็อกเช่นกันนะคะทุกคน โอเคเราจะขึ้นไปชั้น2กันเลยนะคะ มา อุ้ยเขาแบบ อิฐบล็อกแก้วอะ สว่างแล้วก็ที่สำคัญคือน่าจะดูแลทำความสะอาดไม่ยากด้วย เพราะว่าอันนี้คือสุดไปตรงโน้นเลย นะคะเผื่อเป็นไอเดียเพื่อนๆคนไหนทำบ้านกันอยู่นะคะแล้วก็ไม่อยากทำหน้าต่างให้มันดูแลยากก็ใส่อิฐบล็อกแก้วไปเลย โอ้ วิวตรงนี้คือธรรมชาติมากทุกคนคือมันมองเห็นบ้านหลังอื่นก็จริงนะแต่ว่าบ้านในหมู่บ้านเนี้ยคือ เรียบร้อยอะจริงๆเดี๋ยวจะใส่โดรนไปรัวๆให้ทุกคนเห็น น่าอยู่มาก ค่ะ อ่ะอันนี้เราอยู่ชั้น2นะทุกคนอ่ะชั้น2นะจะมีทั้งหมด3ห้องนอนนะคะคือจะบอกว่าห้องนอนอันไหนเล็กอะก็ตัดสินใจยากอยู่นะคะเพราะว่าแต่ละห้องอะใหญ่พอกันเลย อ่ะเดี๋ยวเราพามาดูห้องนอนแรกกันก่อนนะคะแล้วก็บ้านหลังนี้เนาะมีทั้งหมด4ห้องนอนนะคะแล้วก็5ห้องน้ำนะก็คือแต่ละห้องนอนอะมีวิวสระว่ายน้ำเป็นของตัวเองทุกห้องนะสะดวกสบายสุดๆแล้วก็ดีมากอ่ะเข้ามาปุ๊บใช่ไหมคะเราจะพบกับตู้เสื้อผ้านะตรงนี้คือใหญ่มากไม่ต้องใครจะซื้อบ้านหลังเนี้ยเรามาอยู่อะไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมเราจริงๆอะคือเก็บของแล้วย้ายเข้ามาอยู่ได้แบบจริงจังเลยเราชอบ detail ที่เขาเลือกขอบ ประตูตรงนี้ด้วยนะแล้วก็คือกระจกก็คือใส่มาเยอะเลยอันนี้ก็คือเต็มตัวแต่งตัวเสร็จเช็คตัวเองก่อนออกจากห้องก็ได้นี่ ด้านนี้นะเป็นห้องน้ำแล้ว มีห้องน้ำในตัวทุกห้องเป็นส่วนตัวสุดๆห้องนี้ก็จะแบบว่าดีกว่าเพื่อนหน่อยนะคะ <laughs> เพราะว่ามีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะคะ สวยมาก ตรงนี้ก็คือมีช่องแสงธรรมชาติแล้วคือตอนนี้แสงและเงาดีมาก ทำคอนเทนต์ได้ กระเบื้องที่เลือกก็คือ ดีเลยอะ Modern Luxury แล้วก็อย่างอันเนี้ยชอบที่เขาแบบใส่ขอบนะคะ เก็บขอบกระเบื้องตรงเนี้ยค่ะเป็นสีทอง ดี มาก feel good ทีมงานคือตาแตกกันหมด น่าจะเป็นบ้านหลังแรกๆเลยที่เป็น Modern Luxury อะที่เรารู้สึกว่ามัน Modern Luxury จริงๆใช่อย่างขอบกระจกเงี้ยเนาะจะออกห้องน้ำแล้วก็ยังไม่ออกนะทุกคน <laughs> ขอบกระจกนะคะตอนนี้ก็คือเป็นสี rose gold เลย ดีมากก็สุขภัณฑ์เหมือนเดิมนะคะคอตโต้แต่ว่าที่เราสังเกตก็คือ เนี่ยโถใหญ่ขึ้นซิงค์ตรงนี้คือใหญ่ขึ้น มีปลั๊กไฟด้านข้างซิงค์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเตียงนอนกันต่อนะคะ นี่ สวยมากอันนี้คือเตียงนอนขนาดใหญ่เลย6 ฟุตไปเลยแล้วก็มี เก้าอี้นั่งชิลๆในห้องตอนนี้คือวันนี้มารีวิวไม่เปิดแอร์สักจุดในบ้านนะทุกคนแค่เปิดกระจกนะคะประตู กระจกบานเลื่อนก็คือเย็นสบายแล้วนะฝั่งนี้ก็คือสามารถนั่งทำงานได้นะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้ง พามาดูตรงนี้นะคะ ว่าเรามีวิว สระว่ายน้ำได้ยังไงเนี่ยสมมติเรานั่งตรงนี้นะคะ แล้วก็จะ ชิลมากอะเห็นวิวสระว่ายน้ำตรงนี้ แล้วก็ ข้างบ้านก็เป็นพูลวิลล่าเหมือนกัน ดีมาก โอ้โห ตรงนี้คือยังมีพื้นที่กว้างอย่างนะทุกคน เผื่อใครที่แบบมานั่งชิลมา hang out อะไรตรงนี้นะคะ ก็คือรับบรรยากาศเสพบรรยากาศเชียงใหม่นะคะ แล้วก็เนี่ยเห็นความเป็นไปภายในบ้าน แล้วก็ข้างบ้านก็เห็น <laughs> แต่ว่าข้างบ้านก็คือวิวดีเช่นกันนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นๆกันต่อนะคะ ดีมาก แอบ เนี่ยเราชอบบ้านหลังนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือพื้นที่เขาให้ใหญ่จริงๆในราคาเท่านี้คือคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ อย่างตรงเนี้ยมีเหมือนแบบเป็นโซนโถงนั่งเล่นอะอยู่ชั้น2อะโซฟาตรงนี้คือใหญ่มากใส่ทีวีตรงนี้เครื่องหนึ่งใหญ่ๆอะก็คือจบเลย โอ้โห แล้วตรงนี้แสงและเงาดีสุดๆเลยค่ะ และเช่นกันไม่ได้เปิดแอร์อยู่สบาย เป็นบ้านรักโลกด้วยนะเนี่ยทุกคน ตรงนี้ก็คือกว้างมากตรงนี้คือกว้างแบบกว้างสุด อ่ะพามาดูตรงนี้นะคะ ถ้าเราเปิดม่านอันนี้นะ โอ้โห วิวธรรมชาติแบบ fulfill อะไรขนาดนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีก2ห้องนอนนะคะ ว้าว มาค่ะ เข้ามาก็จะเหมือนกันนะคะ ก็คือจะพบกับตู้เสื้อผ้านะคะ ฝั่งนี้ แต่ว่าห้องนี้นะจะมีโต๊ะเครื่องแป้งอยู่ติดกับตู้เสื้อผ้าเลย ก็คือ ใหญ่ กระจกคือบานใหญ่มาก มีหน้าตู้เสื้อผ้าแล้วไม่พอ มี <laughs> ตรงโต๊ะเครื่องแป้งอีกใหญ่มาก เดี๋ยวจะพาดูห้องน้ำมันก่อนนะ นี่ห้องน้ำก็อยู่ด้านข้างตรงนี้เลยนะคะ ห้องน้ำที่นี่เขาจะเลือกกระเบื้องคล้ายๆกันนะ ตรงนี้ก็จะมีกระจกนะคะกั้นไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีเขาติดที่กันชนด้วยเพราะว่า ห้องนี้ค่ะอาจจะแบบมีสเปซที่จำกัดเรื่องประตูนิดนึงนะคะ แต่ว่าเขาติดที่กันชนให้เรียบร้อยหมดแล้วคลิปมาเผื่อผู้อยู่อาศัยแบบจริงจังนะคะ ก็กระจกตรงนี้คือเป็นกระจก temper นะคะ กระจกในห้องน้ำทุกจุดในบ้านหลังนี้เป็น temper เลย ดีมาก ยอมใจ ยอมใจ ไป ค่ะ อันนี้ก็นั่งทำงานนะคะมุมอ่านหนังสือมุมนั่งทำงานเล็กน้อยเตียงนอนขนาดใหญ่เหมือนกัน ตรงนี้ใส่ทีวีใหญ่ก็คือจบเลย เนี่ยชอบตรงนี้ด้วยทุกคน อันนี้เจอตั้งแต่ครัวฝรั่งทางชั้นล่างนะคะ ดูดิ ดูหน้าบานเขาน่ารักมาก แล้วแบบเสียงเสริง อุ๊ย ดีไปหมดเลยค่ะ นี่ ห้องนี้ถึงแม้ว่าจะไม่มีระเบียงนะคะ แต่ก็ เป็นวิวที่แบบกลางบ้านอะ ชัด ไปดูห้องนอนห้องนอนห้องสุดท้ายกันนะคะ ห้องนอนนอนแล้วนะตอนเนี้ย ตรงนี้เป็นคอมแอร์นะคะ นี่ ก็ดีค่ะ service จัดการอะไรได้ง่ายดีค่ะ โอ้ อันนี้เป็นห้องนอนชั้น2ที่อยู่ด้านหน้าของบ้านนะคะ ห้องนอนนี้คือใหญ่ มาก <laughs> ใหญ่มากจริงๆ เข้ามาปุ๊บนะคะ ฝั่งนี้ก็คือเป็นตู้เสื้อผ้าเลยนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะทะลุตรงนี้เป็นห้องน้ำเลยค่ะ ห้องน้ำห้องนี้คือ แสงดีสุดๆค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เขาก็จะเป็นกระจก temper นะคะ แบ่งโซนแห้งโซนเปียกเรียบร้อย แล้วก็มี rain shower แล้วก็น้ำอุ่นนะคะ เรียบร้อย แล้วก็เนี่ยห้องน้ำห้องนี้ชอบตรงนี้ด้วย ช่องแสงตรงนี้ดีมาก มันทำให้สว่าง แล้วก็ แสงดีนะคะ โอ้โห บ้านนี้จะทำคอนเทนต์อะไรได้ทุกจุดขนาดนี้นะทุกคน ค่ะ แต่ว่าขอบกระจกของห้องนี้นะคะ จะเป็น ขอบไม้นะคะ กระจกทำเหมือนเดิมคอโต้นะคะ ไป ว้าว อันนี้โต๊ะเครื่องแป้งขนาดใหญ่นะ ใหญ่มาก ชอบบ้านหลังนี้อ่ะ โอ้ เรารู้สึกว่าคนออกแบบอะค่ะ เขาออกแบบมาได้ดีมากๆเลย แล้วก็เหมือนแบบอยู่อาศัยกันได้จริงๆอะค่ะ แบบ เอ้ย ซื้ออยู่อะคุ้มนะ เอาจริง ใครมาอยู่จริงๆ น่าจะรักบ้านหลังนี้มากๆเลยค่ะ อันนี้ก็คือ เตียงใหญ่มาก ห้องนี้นะคะจะได้วิวหน้าบ้านด้วย ใครที่ ชอบแบบว่า <laughs> ดูว่าเอ๊ะใครมาอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> ก็ห้องนี้น่าจะตอบโจทย์นะคะ เพราะว่าเห็นหน้าบ้านเลย นะวันนี้ก็คือ ที่ทำอ่านหนังสือที่ทำงานนะคะ ห้องนี้มีระเบียงด้วย ว้าว ทุกคนนะตรงนี้เป็นระเบียงนะคะและตรงนี้นะคะ จะมีเหมือนเป็นระแนงไม้ถ้าเกิดเราอยู่จากภายนอกมองเข้ามาก็คือมันเป็นมูดที่ดีสำหรับบ้านเนี่ยค่ะส่วนเรานะคะที่อยู่ภายในหนึ่งก็คือมันช่วยกรองแสงระดับหนึ่งนะคะทำให้เราอยู่บ้านหลังเนี้ยโดยที่อยู่กลางวันไม่เปิดแอร์เปิดแค่หน้าต่างประตูอันเดียวก็คืออยู่ได้สบายนะคะ ที่สำคัญอันเนี้ยน้องกันนกได้ด้วยนะ อย่างอันเนี้ยค่ะบ้านหลังเนี้ยค่ะเสร็จมาได้สักพักหนึ่งละอย่างเงี้ยอย่างเราเข้ามาก็คือ สะอาดเรียบร้อยนะ ที่สำคัญไม่เจอรังนกด้วย ดีมาก เขาคิดมาดี มูดดี แสงดี หลังจากที่เราพาทุกคนไปดูบ้านพร้อมกับเราแล้วนะ เพราะว่าเราก็เห็นพร้อมๆทุกคนค่ะ <laughs> คือความประทับใจของบ้านหลังนี้นะคะ นอกจากเขาจะตกแต่งพวกเฟอร์นิเจอร์เป็นแบบ Modern Luxury อะค่ะ แล้วก็สวนอย่างเงี้ยค่ะ สวยมากเลย แล้วก็อยู่ได้จริงแบบจริงๆ บ้านหลังนี้เป็นอีกหนึ่งใน หลายๆหลังที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจ จริงๆแล้วเราอะก่อนเราจะมารีวิวอะค่ะทุกคน เราคัดบ้านมาก่อนนะ ก่อนที่เราจะมารีวิวบ้านนะคะก็อย่างอันเนี้ยจริงๆเดี๋ยวแอบให้ดูด้วยว่าการที่เขาเอารางม่านใส่อะค่ะ คือเขาอะค่ะก็ทำเพดานนะแบบต่ำลงมา แล้วก็เอา ราวผ้าม่านนะคะ ติดซ่อนไว้ข้างในอย่างเงี้ย ก็คือเก็บงานหลายๆจุดคือดีมากพรีเมียมทุกจุดในบ้านหลังนี้จริงๆนะคะ ห้องนอนนะคะ 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำนะคะ 2 ห้องครัว ครัวไทย 1 ครัวฝรั่ง 1 ติดแอร์ครบทุกห้องเรียบร้อยแล้วเป็นแอร์ฝังเพดานนะคะ เรียบร้อยมากๆเลยค่ะ ประตูด้านหน้านะ เป็นประตูอัตโนมัตินะคะ มีสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ห้องนอนทุกห้องสามารถ take view สระว่ายน้ำได้นะคะ แล้วก็ข้อดีของบ้านหลังนี้นะ คือมีสวนขนาดใหญ่ ซึ่งหากบ้านไหนที่มีลูกเล็กนะคะ ใส่เครื่องเล่นเด็กเข้าไปอ่ะ โอ้โห น่ารักมากเลย น่าอยู่มากๆ แล้วก็ได้วิ่งเล่นแบบได้วิ่งเล่นจริงๆอ่ะ ที่มีเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะได้ส่งเสริมพัฒนาการเด็กเนาะประมาณนั้นนะคะ ก็หากใครชอบบ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็อยากได้น้องบ้านหลังนี้มาครอบครองนะคะ ก็สามารถติดต่อเจเจและทีมงาน Asset Story ได้เลยนะคะ เจเจก็จะพามาดูบ้านหลังนี้นะ แล้วก็ มาเป็นเจ้าของบ้านน้องกันนะคะ คลิปหน้านะคะ เราจะพาไปดูรีวิวบ้านหลังไหน บ้านสวยๆที่ไหนนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจเราและทีมงาน Asset Story กันทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย